ご主人様
อ่ะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Challenge Battle แล้วนะครับ ก็สองด่านสุดท้ายจะเป็น Challenge Battle หนึ่งกับ Battle สองนะครับ พลังก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หมื่นสี่ เลยนะ อย่างเยอะเลยนะครับ ทีมที่เราจะลุย Challenge Battle หนึ่งนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะ คราวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นทีมแบบนี้แทนนะครับ อ่ะ ก็ กลายเป็นทีมหลักแล้วนะครับ ไป พร้อมจะลุย ด่านนี้จะไม่มีเครื่องบินนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรา น่าจะ น่าจะวางดักตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็เอาวิเลต้ายิงขึ้นนะครับ น่าจะได้สองแถว นะ แล้วก็ข้างบนนี้เดี๋ยวให้โคเนเลียซ้อนอีกตัวหนึ่ง ก็น่าจะได้นะ หรือว่าดักตรงนี้ดี สองแถวนี้ แล้วโคเนเลียมาซ้อนตรงเออตรงนี้ดีกว่า มาดักหน้าหน่อย โอเค ดูซิว่าศัตรูจะมาจากลายไหนก่อน กลางล่างบนนะครับ กลางล่างบน โอเค
と君の敵も弱さも
เดี๋ยวขอลดความเร็วนิดนึง
僕が排除する。
กลางก่อนเลยนะ
手を出すな。膝をつくわけにはいかん。
ก็ ตรงกลาง ตรงกลางนี่เราวางนี่ละกัน แคเรนนะครับ อ่า ส่วนข้างล่าง เดี๋ยวรอคอร์สแป๊บหนึ่ง
攻撃止められる。
ข้างล่างเราวาง อ่าวางซูซาคุนะครับ
クレルギスザク、行きます。この威力なら、さあ
แล้วก็เดี๋ยวข้างบนเนี่ย
次に備えるぞ。
เราต้องวางโทโดนะครับ โอเค
千載一遇来たり。この機を逸するな。
แค่เล่นอันติซะหน่อย ศัตรูเริ่มหนาแล้ว
ここまでが限界か。
สับไปเลยซูซาคุ
僕にもある。
เรายังไม่อยากแบก damage เยอะ
私も負けないから。
แหมคอร์สไม่มาสักทีนะ ไม่ยอมเด้ง ข้างบนมาแล้วนะครับ
その程度の攻撃。
คอร์สมาหน่อย อยากคิวแล้ว อ่ะส้มมาก่อนนะ เราวางส้มนะครับ แล้วก็วางคิวลง
うまく操縦できるかしら。
โอเคแล้วก็เก็บส้มนะครับ
ここまでが限界か。
อ่ะทีนี้ เดี๋ยวนะ เราเอาวิเลต้าลงเลยก็ได้ ช่วยยิงนะครับ ช่วยโทโดยิง ซูซาคุนี้ตีก่อนเลยแล้วกัน
決めてみせる。
จริงๆเราต้องเอาวิเลต้ายิงจากข้างบนลงมาแล้วเนี่ย
援護します。
แคเรน ulti ไป
ない。ありがとう。助かった。
ข้างบนโทโดมันจะถึกหน่อยนึงนะครับ ก็ให้มันช่วยแทงไปสักแป๊บนึง อ่ะเก็บมันหน่อย
やりましたね。さすがです。
อ่ะตัวฮิวข้างล่างนี่คุมอยู่แล้ว ทีนี้เดี๋ยวรอไป เปิดฮิวข้างบนนะครับ แล้วก็เอาโคเนเลียลงอีกตัวหนึ่ง
ここまでが限界か。
แค่นี้ก็จะผ่านแล้วล่ะ
私の
守るものなら僕にもある。
ありがとう。助かった。
防御陣を敷け。
อ่ะ เกตมาแล้ว เอาฮิวลงนะครับ
ここは任せて。
จะได้ช่วยฮิวให้โทโดะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเอาคอเนเลียมาช่วยเสียบละกัน
あと少し。ここは私に任せ。
ผมว่าคอเนเลียมาช่วยซูซาคุเนี่ย แวว แววซูซาคุจะเหนื่อยอยู่คนเดียวเลยเนี่ย ข้างบนนี้มันมีวิเลต้าลองอยู่แล้ว อ่ะโอเค
納得するま
เก็บส้มมา
うん、相手の出方を。
วิเลต้า เอ้า วิเลต้าผม เอ้ย ไม่ใช่ คอเนเลียผมวางหุ่นผิดว่ะ คือลืมเอาอีกตัวลงมา <laughs> ไม่เป็นไร งั้นเอามายืนหน้านี่เลย จริงๆต้องเป็นหุ่นตัวเสียบ
ここは私に任せて。
ลืมเช็ค มันก็จะมีอาการเบลอๆบ้าง
援護します。
นิดๆหน่อยๆ
私の攻撃止められるか。
<laughs> โคเนเลียสับมัน แต่ไม่เป็นไรหรอก อย่างนี้ก็ไงก็ผ่านแล้วล่ะนะครับ
このままいけますよ。ここは
อ่ะบอสมาแล้วเลนไหนเอ่ย บนกลางหรือล่าง ถ้าไปเลนโทโดนี่เราจะเหนื่อยนะ อ่ะมาเลนกลางนะครับ เจอแคเรน
自分が叩かせてもらう。
เดี๋ยวรอศัตรูก่อน ปึ๊บ อ่า เหมาไปวิเลต้า
やりましたね。
この威力なら。
さすがです。
เจอแคเรนนะครับ ลอร์ด
やっとお出ましか。
แม็กมิแลน อะไรลุง
立ち止まってる時間なんてない。
อันติไปดิ จึ๊บ เชือดซะ ดีเท่าไหร่แล้วลุงไม่ไปเจอกับ โคเนเลีย ในเลนล่างนู่น
負けるわけにはいかないからね。
อ่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่ไอ้สองตัวสุดท้ายเนี่ย หมดแล้ว
ブリタニアの力を見せてやる。
ここは私。
อือโทโดได้ ulti ไหนดู ulti skill ดาบโทโดสิ แมลงสาบโทโด มันก็ดูไปดูมาเหมือนแมงสาบจริงๆนะ <laughs> มีสองหนวด อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ เคลียร์ครบแล้วสี่สิบแปด
おめでとう。
เครื่อง
勝利だね。
บอสหนึ่งตัว
オールハイルブリタニア。
อ่ะตรงนี้ก็ได้เพชรอีกหนึ่งร้อยนะครับ ขอดูจำนวนถ้วยชาหน่อย อ้าวเวล up เลย โอ้เวลสิบสามแล้วลงลงตัวเพิ่มได้อีกตัวแล้ว
私はブリタニアを。
เอามาช่วยเกาะเก็บเลเวล <laughs> โอ้ถ้วยชาข้างบนนี่คูณสองเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จริงๆมันต้องเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะครับ แต่ในนี้หายไปช่องหนึ่ง ก็ ก็เหลือสี่สิบแปดแล้วคูณสองเข้าไปอีก โอ้โห อย่างเยอะเลย เก้าสิบ กว่าเลยเหรอ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น Challenge Battle หนึ่งนะครับ
お帰りなさいませ、ご主人様アンドお嬢様。
สำหรับด่านสุดท้ายนะครับ ก็เป็น Challenge Battle สอง นะ ด่านนี้พลัง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ก็จะเยอะขึ้นมานิดนึง แล้วก็ใช้ Stamina Cost สิบห้า นะครับ อันนี้ถ้าถ้วยชาคูณสามได้นี่ ยิ้มเลยนะ <laughs> โอเค ด่านนี้มีบอสตัวหนึ่งด้วยนะครับ อิตาลุงนี่มาอีกแล้วนะ แล้วก็ศัตรู โอ้โห ห้าสิบแปด เครื่อง ยังเยอะ แล้วมีเครื่องบินด้วยนะครับ อ่ะ เส้นทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมาจากข้างหลังก่อนนะครับ ข้างหลังนี้เป็นน่าจะเป็นทางลาบนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นเครื่องบินบินมาอีกสองทางนะครับ เราก็ต้องป้องกันสองจุดนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน เปลี่ยนทีมนิดนึง สำหรับทีมด่านสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดตามนี้เลยนะครับ อ่ะ ก็ใครที่มีหุ่นบูไนเซโร่นะ ก็จะสบายขึ้นอีกนิดนึงนะครับ อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยิงได้หลายเป้านะครับ จะช่วยได้เยอะนะครับ แต่ถ้ามีตัวซัตเทอร์แลนด์ก็ใช้ได้นะครับ แต่ต้องอัปเกรดมานิดนึงนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวจัดทีมลุยกันเลยนะครับ ด่านนี้เดี๋ยวเราเพิ่มตัวยิงเป็นดาวตันเข้ามานะครับ แล้วก็อ่ะตัวฮิลเนี่ยจริงๆจะเหลือตัวเดียวนะครับ แล้วก็ขับตัวกรอสเซเตอร์ด้วย แล้วก็ต้องเพิ่มตัวยิงเข้ามาอีกตัวหนึ่งสามตัว เพราะว่าเครื่องบินมันดุมากๆนะครับ แล้วก็มันเร็วมากเลยด้วย มันถึก มันจะมุดเข้ามานะครับ คือมันไม่ได้ฆ่าเราตายหรอก มันมุดผ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ไม่ครบ อ่ะเข้าด่านแล้วนะครับ ด่านนี้บอสเกิด ด้านล่างนะครับ โอเค พร้อมลุย
君の敵も弱さも僕が排除する。
พี่ส้ม
手を出すな。
ส้มลงมาก่อนตามด้วย
差をつくわけにはいかん。
ซูซาคุนะครับ
クルルビスザク。
うん、
แล้วก็ส้มออกไป
相手の出方を。
ต่อไปเดี๋ยวเราจะ
さあ、次に備えこの威力なら。
ลงตัวปืนนะครับ วิเลต้านะวางตรงนี้เลยนะครับ
このビレッタがお相手つかま
คุมมันจะคุมสองจุดนะที่เครื่องบินออกนะครับเนี่ยถ้าเกิดเป็นหุ่นไอเนี่ย
ブリタニアの力を見せてやる。
อูไรเซโร่มันจะยิงทีเดียวสองตัวเลยนะครับ อย่างคุ้มช่วงแรก อันนี้เราเร่ง speed ไป
まずいぞ。やつ
ulti ไปก่อน
決めてみせる。
เครื่องบินมาแล้วนะครับแนะนำว่าเล่น ศูนย์จุดห้า ก็ได้นะเพราะเครื่องบินมันชอบมุด อ่ะเครื่องบินนี้เราจะต้องยิงสองครั้งนะครับเป็นเครื่องบินที่ถึก
ここまでが限界か。
มากๆเลย อ่ะต่อไประวังแคเรนนะครับ
私の攻撃止められるか。
ปรึ๊บ ยิงหน่อยวิเลต้า
この威力なら。
ข้างบนนี่กำลังแย่แล้ว
ブリタニアの力を見せてやる。
เลือดจะหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวข้างล่างจะมาก่อนใช่ไหม เอ๊ะหรือเครื่องบินแล้ว
名誉をこの手に。
อ๋อข้างล่างมาก่อน โอเค
納得するまでな。
อ่าเราวางส้มนะครับ
うん。
เด้งส้มไป
相手の出方を。
แล้วก็ตัวฮิวนะครับวางข้างบนนี้เลย ฮิวลงล่างนะครับเพราะว่าแท้งจะยืนอยู่แค่ตรงนี้ อ่าได้คอร์สยี่สิบมา วางดาวตันนะครับไว้คุมเครื่องบินเลนบนอีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยววิเลต้ามจะยิงแค่เลนล่างนะครับ ช่องมันไม่มีมันไม่มีช่องแบบที่จะคุมได้หมด อ่าเราเร่ง speed หน่อยนึง
援護します。
เครื่องบินบนไปแล้วนะ ต้องหวังพึ่งดาวตัน เอ้ยดาวตันยิงดิ
この威力なら。
ใจหายแวบเกือบไม่ทัน
合わせろよ。
ต่อไปนะครับเราจะเอา นี่นะลงมานะครับ ซี ทู มาช่วยยิงอีกคนนะครับ
この程度。
ไม่งั้นมันจะหลุดนะครับอย่างที่ผมบอก ด่านเนี้ย มันร้ายตรงนี้แหละนะครับ เครื่องบินมันจะมุดมุดเก่งมาก แล้วตัวปืนเรามีน้อยเขาถึงมีตู้สุ่มลูรุต มาให้ใหม่นะครับตัวนั้นไว้ตัวยิงเครื่องบินอยู่แล้ว สามดาวถ้าเอามานี่ก็สบาย
ここまでが限界か。
ซูซาคุ
もう一
ulti ไปก่อนนะครับ
決めてみせる。
พยายามเคลียร์ ulti เคลียร์ศัตรูนะครับภาคพื้นดินเนี่ย
やってくれる。
มันไม่ใช่ว่าเราเสียเลือดหรืออะไรหรอกนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ตัวที่มันยิงนะครับ มันจะหันไปยิง
合わせろよ。
พวกนั้นแทนนะครับแล้วก็เครื่องบินมันจะหลุดจะซวย
納得するまで差をつける。相手の出方を。
นะครับ โอเคเราเอานี่ไว้ข้างหน้าเลยดีกว่า
我らが活路を開くぞ。道を開けろ。前へ出る。
立ち止まってる時間なんて。
เอาเห็นเครื่องบินเป็นเป็นหุ่น ulti ไปเฉย
やるな。僕も続く。この威力なら。
อันนี้เรา ulti เลยละกันนะครับ
このビレッタを見くびるな。
เอาชัวร์ไว้ก่อน อย่าปล่อยให้มัน
私も負けないから。
มาง่ายๆ
タニアの力を見捨て消えゆけ。
เคลียร์จำนวนไว้เรื่อยๆนะครับ
おう、やるではないか。
ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวตอนสุดท้ายมันจะชุลมุนนิดนึงนะครับ ชุลมุนชุลเก ตายเร็วๆสิ เดี๋ยวเครื่องบินมาแล้วหลุด อ่าเราเร่งได้ตอนช่วงที่เป็นภาคพื้นนะครับ แต่พอเครื่องบินมานี่หยุดเลยนะ แนะนำให้หยุดนะครับ จะได้ไม่พลาด
どれだけ敵がいようと私は
รีบเคลียร์ให้ก่อน เคลียร์เครื่องบิน เคลียร์เครื่องบินหน่อย
やるじゃないか。
วิลต้า
道を開けろ。前へ出る。
อีกทีนึง ทันน่ะทัน ทัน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 
この威力なら。
อันติไปเลยแล้วกัน
このビレッタを見くびるな。
やりましたね。さすがです。
ブリタニア、朽ちて消えゆけ。
おう、やるではない。
援護します。
ยิงหน่อย วิเลต้ายิงหน่อย
どれだけ敵がいようと
แค่เลนเราเคลียร์ศัตรูไปก่อนนะครับวิเลต้ามันจะได้ยิงเครื่องบินมันจะวุ่นวายตรงวิเลต้าเนี่ยแหละ ดอกนี้ผมเก็บ ulti ก่อนแล้ว
残念だがこの時点で貴様の負けだ。
นะมีเครื่องบินพอดีสามเครื่อง
やってくれる。
気を抜くな。
朽ちて
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตัวนี้กำลังจะแย่ลืมไปมันอยู่ข้างหน้านี่หว่า
やりましたね。
ああ。
ปั๊บเก็บมาก่อน <laughs> จริงๆเอาโคเนเลียไว้หลัง
やっと出ました。
ซูซาคุก็ได้นะครับ อ่าเราเอาฮิวลงอีกตัวแล้วกัน
ここは任せて。
ยังไงก็เหลือๆแล้วไป buff skill
私のどれだけ敵がいようと
เคลียร์บอส
私は負けない。
จึม จึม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  ดาบคู่ นิโตริว
負けるわけにはいかないからね。
อ่าเรียบร้อยนะครับบอสตายไปแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ศัตรูข้างล่างนะครับ เดี๋ยวขอ วิเลต้าอันตีอีกทีนึงเออ
ビレッタウィン
ชัวชัว เอาชัวชัวกัน เดี๋ยวหลุด
やるな。僕も続く。
หมดไหม
援護します。
มันอยู่ตรงไหนอีกวะ เครื่องบิน ครบยัง อ๋อมาแล้วลำสุดท้ายนะครับก็ว่าหายไปไหนลำหนึ่ง
合わせろよ。
おめでとう、
โอเคครับเรียบร้อยนะครับอย่างที่
勝利だね。
姫様の復顔をしているのだ。これぐらい。
บอกเครื่องบินมันร้าย
オールハイルブリタニア。
อ่ะผ่านเรียบร้อยนะครับห้าสิบแปดนะก็จะได้เพชรอีกร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูถ้วยชาซิว่าได้ขนาดไหน คูณสองหรือคูณสามคูณสองเหมือนเดิม โถ นึกว่าจะได้เยอะขึ้นหนึ่งแถวสองแถวสามแถว สี่แถวห้าแถวหกแถว เจ็ดแถวแปดแถว แปดแถวนะครับเจ็ดแปดห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดคูณสองห้าสิบแปดคูณสองนี่ร้อยสิบหกนะครับ อ๋องคิดตัง <laughs> เป็นเด็กคิดตังร้านก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว
おかえりなさいませ、ご主人様
โอเคอันนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับได้ยี่สิบเจ็ดดาว
お嬢様。
S ทุกอันแล้วนะครับสำหรับ
どう？様になってるでしょう。
Battle แล้วก็ Battle Challenge Battle หนึ่ง
今度は どんなイベントか。
สอง นะครับ ทีนี้
なんなん、
ที่เหลือนะครับเดี๋ยวเรามา
来てみてからのお楽しみね。
ฟาร์มได้โดยการ skip นะครับหรือจะลงเล่นอีกก็ได้นะแต่ว่า ยังเหนื่อยเลยแต่มันดีเหมือนกันนะแต่เครียดนิดนึง <laughs> โอเคเดี๋ยวลอง skip ให้ดูแล้วกันนะครับ อ่าตรงนี้ก็จริงๆแล้วมันเป็นด่าน ปั๊มเลเวลได้ด้วยนะตัวไหนที่เลเวลไม่เต็มก็เอามาใส่ได้นะครับ เดี๋ยวลอง skip ทีหนึ่งแล้วกัน อ่านี่นะก็เสียพลังงานสิบห้านะครับ
これぞブリタニアの強さだ。
อ่าดูซิว่า
歯向かう気力さえ起きまい。
จะได้ ถ้วยชา นะก็เยอะเหมือนเดิมนะครับเท่าเมื่อกี้แหละอาจจะน้อยกว่าเมื่อกี้หน่อยหนึ่งป่ะเออนะครับโอเค
おかえりなさいませ、ご主人様
อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวก็มารับตรงนี้นะครับอีกเก้า
お嬢様。
story ก็ได้เพชรอีกสี่ร้อยห้าสิบนะครับข้างบนนี่
どう？様になってるでしょう。
ได้ไปแล้วเก้าร้อยนะครับตรงนี้อีกสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็เดี๋ยวอีเวนต์นี่นะครับ
今度はどんなイベントか。
ก็มากดรับไป นะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องเคลียร์เฟสหนึ่งก็คือไปดูเนื้อเรื่องนะครับก็จะได้เพชรอีก หนึ่งพัน นะครับ อ่ะโอเค เอาละครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับหากใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ